สวัสดีค่ะ มาพบกับครูของขวัญขยันสอนอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็ต่อต่อยอดมาจากการวาดลายไทยเมื่อคลิปก่อนๆที่แล้วนะคะ ก็คือนี่เลย นี่จะเป็น Papercut ลายไทยนะคะ ลายที่ครูโชว์อยู่เนี่ยจะเป็นลายประจำยามที่เราเคยวาดกันไปนะคะ ในคลิปลายประจำยามนะ นี่ดูนะคะนักเรียน มันดูใกล้ๆ มันไม่ยากอย่างที่เราคิดเลย เดี๋ยวครูจะมาสอนขั้นตอนวิธีการทำอย่างละเอียดเลยนะคะ ส่วน pattern นักเรียนสามารถดาวน์โหลดได้จากลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ
นี่ก็เราเตรียมอุปกรณ์มาแล้วนะคะ ก็จะมีกระดาษสี ดินสอยางลบกรรไกรแล้วก็ pattern ค่ะ หน้าตา pattern ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัด pattern ออกมานะ มีกอไก่ขอไข่ คอควาย งองู จอจาน ฉอชิงนะ เราก็ตัดออกมาค่ะ แล้วก็เล็มขอบตามเส้น ให้เรียบร้อยค่ะ ได้แล้วนี่นะคะ เราก็จะได้ชิ้นส่วนต่างๆของลายประจำยามแล้วจากนั้นค่ะ เราก็เอาไปทาบ ลงบนกระดาษสีเลยอยากให้ชิ้นไหนสีอะไรนักเรียนก็ทาบลงบนสีนั้นๆได้เลยนะคะแล้วก็ตัดออกมาได้เลยค่ะ หลังจากที่เราตัดชิ้นส่วนต่างๆออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดกระดาษลูกฟูกให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะติดกระดาษลูกฟูกลงบนชิ้นส่วนของลายประจำยามนะคะ ชิ้นแรกที่เราจะติดกันก็คือจอจานค่ะ นักเรียนทากาวลงบนกระดาษลูกฟูก แล้วก็ติดลงบนจอจานประมาณสองชั้นนะคะ ดูตามครูได้เลยนะ เรียบร้อยแล้วเราก็นำจอจานเนี่ยติดลงบนงองูทั้งสี่ชิ้นเลย ทีนี้เนี่ยให้จอจานเนี่ยอยู่ตรงกลางของงองูนะคะ แบบนี้นะ ติดทั้งสี่ชิ้นเลย ขั้นตอนต่อไปเราก็ทากาวที่กระดาษลูกฟูกนะคะ แล้วก็ติดด้านหลังของงองู สักสองชั้นค่ะ ติดสี่จุดเลยเพราะว่าตัวงองูเนี่ยเขาจะค่อนข้างใหญ่นะคะ เพื่อความแข็งแรงแล้วก็ติดทั้งสี่จุดเลย แบบนี้นะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามาดูชิ้นกอไก่ นะเนี่ย คือเราต้องติดให้มัน นูน สูงขึ้นมากว่าไอตัว จอจานกับงองูนะคะ จอจานกับงองูเนี่ยเขาก็มีด้วยกันทั้งหมดหกชั้นและ เราก็ต้องติดตัวกอไก่เนี่ย เจ็ดชั้นเลยนะคะ ต่อมา ชิ้นคอควายกับขอไข่ แล้วก็ติดแค่สามชั้นค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วสำหรับชิ้นส่วนต่างๆนะคะ พร้อมที่จะประกอบลงบนพื้นหลังแล้ว ค่ะเราจะมาทำพื้นหลังกันนะคะ ก็ตัดกระดาษแข็งค่ะ ขนาด ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ จากนั้นเราก็จะมากำหนดตำแหน่งต่างๆแต่ละชิ้นกันนะคะว่า จะมาประกอบกันยังไง โดยขั้นตอนแรกจำกันได้ไหมเอ่ยที่เราวาดลายประจำยามกัน ก็คือแบ่งครึ่งค่ะ แบ่งครึ่งกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ แล้วก็ลากเส้นลงมา แบบนี้นะคะ ลากเส้นทะแยงมุมนะคะ ตามนี้เลย แล้วก็ มาวาดสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดกันค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะ จากนั้นก็ นำฉอชิงเนี่ย มาแปะกระดาษลูกฟูก โดยกระดาษลูกฟูกนะคะ ก็ตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆ ให้มันไม่เกินตัวฉอชิงนะ อันนี้คือเราลองทาบดูก่อน ทากาวแล้วก็เอากระดาษลูกฟูกเนี่ยแปะลงฉอชิงเลย หนึ่งชั้นพอนะคะ ทีนี้เราก็เอาฉอชิงเนี่ย มาวางค่ะ แบบนี้เลยตรงเส้นทะแยงมุมนะคะ นักเรียน อย่าให้ปลายของฉอชิงเนี่ยเกินสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะ ดูตามนี้เลยนะคะ นี่ค่ะเราก็ นำชิ้นนี้นะ มาวางทาบดูก่อน อย่าเพิ่งทากาวนะคะ ลองวางดูก่อน แบบนี้เลย ให้มันอยู่ภายในสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดอะค่ะ ที่เราวาดเอาไว้ ลองวางทาบดูก่อน แล้วนักเรียนก็ลองขยับให้มันตรงอะค่ะ พยายามให้มันตรงให้มันสวยงามนะจากนั้นเสร็จแล้วเราก็ ทากาวได้เลย ตอนกาวยังไม่แห้งอ่ะ เราก็สามารถขยับได้นะคะ เผื่อ ว่าเราวางไปแล้วเนี่ย มันอาจจะ ไม่ตรงเหมือนเดิม แล้วก็ขยับได้เล็กน้อยนะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราก็จะมาประกอบกอไก่ขอไข่คอควายเข้าด้วยกันนะ โดยเริ่มจากเอา ขอไข่เนี่ยแปะลงบนกอไก่ก่อนนะ ทากาว ลงบนขอไข่นะคะ แล้วก็แปะลงบนกอไก่ เนี่ยแล้วก็ขยับให้อยู่ ตรงกลาง เหมือนกันอันนี้เป็นคอควายแล้วก็ทากาวบนคอควายแล้วก็แปะลงบน นี่เลย ขอไข่ก็คือสีแดงนั่นแหละนักเรียน ขยับให้อยู่ตรงกลางนะ ในขณะที่กาวยังไม่แห้งเนี่ย เราก็ยังขยับได้อยู่นะคะ นี่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ ทากาว แล้วก็แปะ ลงบนพื้นหลังเลย อันนี้ต้องค่อยๆนะคะ ระมัดระวังเผื่อเดี๋ยวมันไปโดน ชิ้นอื่นที่เราแปะไปแล้วนะ นี่แล้วก็ขยับเล็กน้อยให้มันอยู่ตรงกลางสวยงามแบบนี้เลย แล้วค่ะเรียบร้อยแล้ว สำหรับ Papercut ลาย ประจำยามนี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะ ก็นักเรียนลองฝึกทำดูนะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ